งานนี้ออกจะหินแต่ฉันก็ทำสำเร็จ สุดๆของความเลวร้าย
ที่ไหนล่ะ
แค่บอกได้ว่าฉันจับพวกมันยัดลงในนรก
แล้วข่าวลือที่ว่าพวกนี้มีความสามารถ
อ่าใช่ ฉันเคยเห็น บางทีซูเปอร์แมนอาจจะเป็นสัญญาณให้พวกมันได้ ตะกายออกจากเงามืด ฉันต้องการสร้างทีมที่รวมคนที่อันตรายที่สุดบนโลกนี้ เพื่อมาทำในสิ่งที่ดี
พวกคนเลว
ถูกต้อง ถ้ามีอะไรผิดพลาดเราปัดความรับผิดชอบของเราได้อยู่แล้ว
แล้วแน่ใจได้ยังไงว่าควบคุมพวกมันได้
เพราะการให้คนทำในสิ่งที่ฝืนความถนัดของตัวเอง คืองานที่ฉันถนัด
คุณคือปีศาจใช่ไหม
รู้แค่ว่าแกทำงานให้ฉันก็พอ
แค่นี้ใช่ไหม ให้เราเป็นแพ้รับบาป ให้เราเป็นแก๊งซุปเปอร์แสบ ไปกู้โลกกัน
ปัง แกเจอปัญหาใหญ่แล้ว หวังว่าจะทำประกันไว้นะ
รู้ไหมเขาพูดถึงไอ้โรคจิตนั้นว่าไง
ฮะ
โอ้ ฉันจะยังไม่ฆ่าเธอหรอกนะ ฉันจะทำให้เธอเจ็บอย่างแสนสา
ทีมพลีชีพเดนตายซุปเปอร์มหาวายร้าย ให้เสียงภาษาไทยโดย JustMaker Studio